สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 11 มกราคม 2565 นะครับ เสร็จสิ้นการขุด นะครับในพื้นที่ตรงนี้ 16 ไร่นะครับ พิกัด อยู่ที่บ้านวังยางใต้นะครับตำบล วัดธาตุ อำเภอเมืองหนองคายนะครับ เสร็จสิ้นการขุดแล้วนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ เฮียอูนะครับ และก็ เจโอนะครับ ที่ไว้วางใจให้ ทีมงานของเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนานะครับได้ มาฝากผลงานนะครับ ที่หนองคายนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมอีกครั้งนะครับก่อนที่จะ ทำการย้ายนะครับ ไปที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับพรุ่งนี้นะครับ ให้ชมผลงานโดยรวมนะครับทั้งหมดนะครับ ก็ มีการห่มฟางนะครับปลูกหญ้าแฝกพร้อมนะครับใน ตอนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นบ่อหลักนะครับจุด แรกนะครับ อยู่ข้างหน้าเลยนะครับข้างหน้านะครับ พื้นที่ลักษณะเป็นพื้นที่หน้าแคบนะครับด้านหน้านะครับ ด้านหลังจะกว้างกว่านะครับ ส่วนหลังคันของเราต่างๆนะครับรายละเอียดก็ความกว้างใน8 เมตรนะครับ บางส่วนก็7 เมตรบางส่วนก็6 เมตรนะครับแต่ไม่ต่ำกว่า6 เมตรนะครับ การวิ่ง รอบสวนได้นะครับโดย6 ล้อเข้าได้นะครับปิกอัพเข้าได้นะครับ ก็จะสะดวกสบาย ในการสัญจรนะครับ สำหรับ พื้นที่ ในการออกแบบนะครับก็จะเป็นจินตนาการนะครับออกไอเดีย การขุดนะครับ เป็นการ ขุดตาม พื้นที่นะครับ สภาพพื้นที่ เอียงพื้นที่โคกนะครับเราก็จะมีที่ ล็อกน้ำไว้ซึ่งนะครับไม่ให้น้ำนะครับจะไหลลง ที่ต่ำหมดนะครับ ในกรณีที่ น้ำ เวลาน้ำลดนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับต้นตาลนะครับก็จะ มีลักษณะเป็นเกาะอยู่ตรงกลางนะครับ อาจจะคล้ายรูปคิงคองหรือปลาหมึก <laughs> ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ขุดไปตามสภาพพื้นที่เลยนะครับ เพราะว่า ท่านเจ้าของได้มอบหมายให้ทางเรานะครับใน ออกแบบนะครับออก ไอเดียจินตนาการไปเลยนะครับ เพราะว่าท่านมั่นใจว่า <laughs> ทางทีมงานของเรานั้นทำได้ก็เลยไม่เป็นห่วงนะครับก็ ผลงานที่ออกมานะครับก็จะ ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจะเสมอ นะครับเป็นเกาะ ซึ่งจะ โดยไม่มีการวางท่อต่อเชื่อมนะครับ จะขุดให้ ร่อง ใช้ความชื้นนะครับกระจายทั่วพื้นที่นะครับ ส่วนที่ จะใช้ท่อวางท่อแทนเราก็ทำการที่ล็อกน้ำไว้อย่างเช่นแบบนี้เลยนะครับ ห่มฟางเรียบร้อย ฟางนี่น่าจะห่มทั้งผืนเลยนะครับ เพื่อจะให้หน้าดินนั้น เกิดจุลินทรีย์ไวขึ้น นะครับก็เรียกว่าบ่มหรือว่าห่ม นะครับ สภาพ รวมๆนะครับการขุดนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีการ ร่องมาประจบกันแยกกันนะครับซ้ายขวานะครับ จะมีเกาะ มีทางเข้า2จุด นะครับทางเข้า2จุดแต่ละจุด นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกาะใหญ่กว่าด้านโน้นนะครับ เท่ากับเป็น3เกาะนะครับ4นะครับ แต่ละจุดนะครับก็จะมีหลุมขนมครกซึ่ง เขาเรียกว่าเป็นแก้มลิงนะครับเราก็จะทำหลุมขนมครกไว้ซึ่งนะครับนี่ หลุมขนมครกด้านนี้ดูน้ำ ใสมากเลยนะครับใส และอีกอย่างนะครับ เกาะของเราก็จะ เน้นให้เป็นธรรมชาติโดยทิศทางลมเป็นหลักนะครับ ออกแบบโดย เราจะเน้นทิศทางลมให้ น้ำนะครับ ส่วนมากจะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ให้ได้กับบรรยากาศกับหน้าร้อนนะครับเวลาที่ ถ้าทำที่พักอาศัยนะครับ หน้าร้อนก็จะพัดผ่าน น้ำเข้าไปนะครับ ที่อยู่อาศัย ซึ่งจะเกิดให้ อากาศนะครับ มีความเย็นนะครับ ไม่ร้อน ซึ่งเจ้าของท่านนั้นนะครับก็ พร้อมนะครับทั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเจาะบาดาลนะครับเจาะบาดาลก็เจาะแล้วนะครับด้านนู้น ทั้งห่มฟางปลูกหญ้าแฝกไปพร้อมเลยนะครับ เป็นสถานที่ พักผ่อนนะครับคล้ายสวนสาธารณะนะครับส่วนตัวนะครับ เพราะว่า เจ้าของท่านนั้นมีกิจการ หลายอย่างนะครับซึ่ง อาจจะ <laughs> อยากจะมาทำที่พักผ่อน ในจุดพื้นที่ตรงนี้นะครับ และนะครับอีกอย่างนะครับเจ้าของท่านก็มีแมคโครเหมือนกันนะครับ แมคโคร10 คันนะครับ10 คัน <laughs> แต่ว่าเป็น ท่านทำกิจการเกี่ยวกับ ทำถนนทำอะไรนะครับคอนกรีตนะครับ ย่าน อุดร หนองคายนะครับ ท่านจะรับประมูล เขตพื้นที่หมดเลยนะครับทำถนนสี่เลนนะครับ ก็ได้พูดคุยกับท่านนะครับเมื่อวานนะครับซึ่ง ท่านเคยเอารถมาขุดแล้วแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะจับจุดตรงไหนก่อนตรงไหนหลังก็เลย ค่อนข้างจะ ให้คนขับยิ่งไม่เข้าใจนะครับท่านบอกว่าเดี๋ยวจะเสียคนขับไปนะครับ <laughs> บอกอย่างนั้นไปอย่างนี้เนาะ มันจะยากอยู่นะครับ มันก็ เหมือน การร้องเพลงเนาะ อาจจะมีพรสวรรค์นะครับคนที่มีพรสวรรค์อีกอย่างนะครับผมก็ ขับเองด้วยนะครับ มันก็จะเข้าใจง่ายขึ้นด้วยนะครับ ที่สำคัญ ก็ นะครับสำหรับที่ส่วนเขาส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ ก็จะมี จุดต่างๆที่มีทับพักนะครับ กว้างนะครับ เพื่อที่จะให้ สัตว์น้ำนะครับ ซึ่งจะได้หลบซ่อนอยู่นะครับ ก็มีหลายๆอย่างนะครับที่ผมอยากจะ เอามานำเสนอนะครับ ฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะครับ อย่างเช่นการขุดนะครับ เรื่องความลึกนะครับ เราจะ วัดไปจากตรงไหนของจุด นะครับ ถึงจะรู้ว่าความลึกเท่าไหร่นะครับ ก็ซึ่ง นะครับความลึกเราจะวัดจากพื้นดินเดิมนะครับ ที่มีหญ้าเดิมๆเลยนะครับ วัดลงไปไม่ใช่วัด ที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ ที่ผมยืนอยู่นะครับ จะเป็นหลังคันนะครับ ท่านต้องสังเกตดูด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า จ้างรถไปขุดหรือว่าอะไรนะครับ จะได้ไม่มี การ เขาเรียก ลักไก่นะครับ นี่ครับ รถเจาะบาดาล พร้อมแล้วนะครับ ก็เดินจาก ด้านหน้านะครับ มาถึงท้ายสวนแล้วนะครับ อยู่ระหว่าง ตรงนี้นะครับ จะเป็นสระเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมนะครับ ในการ เปลี่ยน location ใหม่จากสระเก่านะครับ ปรับแต่งยังไงนะครับ เดี๋ยว ชมด้านนี้ก่อนนะครับ ก็ เดินเมื่อยอยู่นะครับ เพราะว่า 16 ไร่ก็ใช่น้อยนะครับ เป็นพื้นที่ หน้า แคบด้านหน้านะครับ กว้างด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นยาวหน่อยนะครับ ด้านหน้าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 100 เมตร อาจจะไม่ถึงนะครับ ประมาณ 60-70 เมตรนะครับ ด้านหลังก็อยู่ที่ประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ จะกว้างด้านหลัง นะครับ ด้านนู้นก็จะปลูกหญ้าแฝกอยู่นะครับ เพิ่งมานะครับ มาจากศรีสะเกษ ส่วน น้ำนะครับ บ่อหลักจุดที่2ของเราก็เริ่มจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เพิ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆจากระดับ วันแรกนะครับ ก็จะมองเห็นเบิร์มชั้นล่างนะครับ ตอนนี้ก็ ท่วมหมดแล้วนะครับ ความลึกตอนนี้นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 4 เมตร รวมสะดือตรงกลางนะครับ ความลึกนะครับ ดูเหมือนไม่ลึกนะครับ นี่นะครับ ลูกหญ้าแฝก ห่มฟางไปพร้อมเลยนะครับ เสร็จ การขุดก็พร้อมห่มฟาง นี่นะครับเข้ามาในจุดตรงนี้นะครับก็จะร่มรื่น เย็นสบายมากเลยนะครับ กับบรรยากาศเย็นสดชื่น นะครับ ดูเปลฝั่งโน้นนะครับ <laughs> นอนสบายเลย <laughs> นี่ต้นไม้นะครับซึ่งมีเดิมอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า นะครับเรามา ปรับปรุงการขุดนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้มันตื้นนะครับตื้นเราก็เลยขุดลงอีก นะครับ2 เมตรนะครับบ่อนี้นะครับเราไม่ได้ขุดลึกเพื่อที่จะไว้เลี้ยงปลานะครับ เราก็จะมี สะดือ1จุดนะครับ ด้านนี้เป็นด้านซ้ายนะครับฝั่งนู้นเป็นด้านขวานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับตรงกลางก็จะเป็นเกาะยื่นไปนะครับทางเข้าจะเป็นทางนี้นะครับเดี๋ยวเอาไปชมเลยดีกว่า <laughs> สุดท้าย ตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับ เฮียให้ ถ่ายให้ชมนะครับวันนี้เฮียไปทำธุระอยู่ที่เกาะสมุยนะครับไป เที่ยวหรือเปล่าไม่ทราบ <laughs> นี่ ตรงนี้น่าจะสร้าง ที่มานั่งพักผ่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะ ออกแบบอย่างนี้ นะครับ ทำที่ ศาลาหรือว่าที่ตรงนี้นะครับซึ่งจะได้บรรยากาศรับ ลมและก็ ร่มจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งวันนะครับ ตอนแรกว่าจะทำมุมนู้นแต่ว่าคล้ายๆกับว่ามุมอับไม่ได้ ซึ่งเขาเรียกว่า มองไม่ค่อยจะดีนะครับหรือว่า วิสัยทัศน์นะครับในการมองเห็นนะครับแล้วก็ บรรยากาศตรงกับทิศทางลม มาด้านนี้นะครับมันก็จะทำให้ผ่าน น้ำจุดข้างหน้าแล้วก็เวลามานั่งเล่น ตรงเกาะตรงนี้นะครับ ทำมานั่งหินอ่อนนะครับตรงนี้ ทำ หินอ่อนหรือว่าทำเก้าอี้อะไรรอบบริเวณนี้นะครับได้เป็น10นะครับไว้นั่งเล่น แล้วก็มองมาด้านนี้ ถ้าเกิดเลี้ยงปลาเยอะๆมันก็ เพิ่มบรรยากาศไปอีก นี่ครับหลุมขนมครกด้านขวานะครับน้ำเกือบจะเต็มแล้วนะครับ เริ่มจะใสแล้วนะครับ หลังคันที่มองเห็นก็เป็นหลัง คันของคลองสาธารณะนะครับ ติดเลย ซึ่งด้านหลังก็มีน้ำ เป็นบรรยากาศ ที่ร่มรื่นมากนะครับตรงนี้นะครับ มองเห็นแล้วก็ มีความสุขมากนะครับแล้วก็ ให้บรรยากาศที่สดชื่นและอากาศที่ สดใส นะครับ หายใจแบบ โอ้โล่งเย็น สบาย อยู่ได้ทั้งวันนะครับ <laughs> ดูข้างหน้าก็จะมีต้นอะไรเขาเรียกต้นชุมแสงนะครับ ต้นชุมแสง มี เถา บักพีพวนทางภาษาอีสาน <laughs> หรือเขาเรียกอีกอย่างว่า นม อะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับเรียก นมวัวสาวหรือว่านมควายนะครับผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็รอบบริเวณก็จะมีต้นไม้หลายอย่างหลายชนิดต้นประดู่ต้น อะไรมากมายนะครับนี้ก็จะมีลูกให้ ซึ่งเขาเรียกต้นอะไรที่ทาง พระราชทานไว้นะครับ สงวนนะครับ ซึ่งจะมีลูกให้สัตว์ให้อะไรกินลูกหอมๆเวลามันสุกมานะครับให้ กระรอกกระแตกินได้นะครับ เอา ให้ท่านผู้ชมนะครับ ชมจากข้างหน้ามาถึงท้ายสวนเลย นะครับ ก็เดินจนเมื่อยนะครับก็ ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ พักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอ้ลืมไปนะครับ ให้ชม นี่แหละต้นเขาเรียกต้นอะไร มีฟอร์มที่สวยงามนะครับสามารถที่จะ ผูกชิงช้านะครับนั่งแบบโอ้ แกว่งไปแกว่งมา แล้วก็ร่มทั้งวันนะครับ เป็นบรรยากาศมากนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเหมาะกับ ทำที่ ออกกำลังกายนะครับพักผ่อน นะครับออกกำลังกายสบายเลย นะครับเดินมาในตรงนี้นะครับไม่อยากออกไปไหนเลย นะครับ เย็นทั้งวัน นะครับบรรยากาศได้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณสวัสดีครับ